ครับอ่า ถอยออกจากบอลแล้วนะครับเตรียมยิง รอฟังเสียงนกหวีดของกรรมการนะครับ
เอาสีขาวยิงลูกนี้เข้าแล้วครับเอาหนึ่งศูนย์คนแรก
นะครับ
ตัวต่อตัวครับ ไม่มีใครช่วยนะครับใครจะใช้ทักษะว่าไง ลูกนี้โอ้เข้าแล้วโอ้สีน้ำเงินเข้ากลางนะครับ อ้าวยิงลูกนี้ว่าไงลูกนี้เบาๆลูกนี้โอ้
สีน้ำเงินน้องกันนะครับอ้าวขยับแล้วอื้ออ่าอื้ออ่าอ่า
อ้าวลูกนี้ว่าไง เข้าแล้วครับเอา
ทีมหมอนทองอันนี้ก็คือน้องเตนะครับ น้องหัวหยองนะครับ
อ้าวสีขาวคนที่สามสีขาวว่าไงลูกนี้ไม่ลูกนี้หาประตูเซฟไม่ได้โอ้
ถ้าเข้าลูกนี้
อ่า มีสิทธิ์ลุ้น
จะนำสองประตูต่อหนึ่งนะครับจะทำได้ไหม
เอาสีน้ำเงินคนที่เอาแล้วประตูเอาที่โดนเดียวเลย ยังหนึ่งหนึ่งอยู่สามคนต่อไปคนที่สี่ ของสีขาว
น้องกีตาร์นะครับ
เอาสีขาวคนที่สี่ว่าไงลูก ทำทางเลย น้ำเงิน
น้องต้นกล้าครับ
ต่อสู้ กับตัวใหญ่ว่า
ฟังเสียงนกหวีดก่อน
ผู้คนเชียร์อย่าเพิ่งบอกนะครับอย่า เด็กมันเตอร์ลูกนี้เข้าแล้วเอาสีน้ำเงินเข้าแล้วสองหนึ่งสี่คนคนที่
สวยงามครับลูกนี้ ตอนนี้โค้ชจิตค่อนข้างเครียดนะครับสี่ท่านเลย
เอา สีขาวคนที่ห้าเข้าหรือไม่เข้า ถ้าเข้าก็อยู่ต่อ เอาสีขาวว่าไงสีขาวอยู่นี่เอาเข้า เอาแล้วเอาแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้
ในปีนี้นะครับ
ถ้าเข้าชนะนะครับถ้าไม่เข้านี่คือ ยิงต่ออีก ลูก
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
ไปแล้วครับสามประตู อยู่ในห้าประตูต่อสี่ เอาเอาแล้วเอาแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้โอ้